วันนี้มาทำปลาส้ม วันนี้เฮ็ดส้มโตพี่น้องจ๋า ถ่ายคลิปก่อนนะ อันนี้เป็นขั้นตอนหมักปลาไว้ค่ะพี่น้อง หมักใส่เกลือไว้นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หมักใส่เกลือไว้ ยังไม่ได้ใส่ข้าว อันนี้เป็นข้าวเหนียว นึ่งสุกแล้ว อันนี้เป็นกระเทียม ยังไม่ได้ใส่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวรอใส่ นี่ก็แต่ละกลุ่มนะจ๊ะทุกคน
คันมันฮ้อนมือ ฮ้อนมือหรือว่าเหลียวมือ
สี่กลุ่มค่ะพี่น้อง แบ่งเป็นสี่กลุ่มนะจ๊ะทุกคน
วิธีรักษา วิธีรักษาก็คือ
เอ้า กะละมังนี่คือมีแต่ตัวงามแต่ มีแต่ตัวงาม
เก็บไว้เป็นปีก็ได้
แต่ตัวใหญ่ๆ เลย ติ โอ้ คักเนาะ